บักจ่อยมาแล้วจ้า หรือชื่อเข้าโรงเรียนเด็กชายภูผาเงิน ชื่อฝรั่ง Mr.Dumbo ศูนย์ศูนย์เก้า ปุนแล้ว จากขวัญใจเด็กๆ หัวหน้าแก๊งฟันน้ำนม ตอนนี้โตเป็นหนุ่มแล้วค่ะ อายุ สอง ปีนิดๆ กลายเป็นขวัญใจทุกเพศทุกวัยไปแล้ว เผื่อใครอาจจะลืม ภูผาเงินเป็นลูกของเจ้าหนุ่มอลังการ แม่เบลล่าสายคุณรามค่ะ เรียกว่าสายเลือดแบบช้างชนช้างเลย ด้วยสรีระโครงสร้างที่ใหญ่โต เนื้อหนังเยอะ กล้ามเป็นมัดๆ จนเซียนวัวหลายๆท่านต่างพากันบอกว่า นี่มันฮินดูในร่างบราหมันชัดๆเลยค่ะ ภูผาเงินเป็นวัวบาโบสดีกรีแชมป์เพศผู้บาโบสงานประกวดวัวงามชิงแชมป์ประเทศไทย สนามจังหวัดมหาสารคาม เมื่อวันที่ สิบเก้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ลักษณะจุดเด่นของเจ้าภูผาเงินนั้น อย่างที่เห็นเป็นอันดับแรกคือ เรื่องของเนื้อตัวค่ะ มองแค่ลำตัวเหมือนบราหมันเลยค่ะ เนื้อเยอะ กล้ามเนื้อสมส่วน ลำตัวหนาลึก กระดูกใหญ่ แถมยังหนังย่นอีกด้วยนะคะ เป็นวัวที่มีสวากเต็ม ซึ่งชาววัวเราเชื่อกันว่า วัวที่มีสวากแบบนี้ เลี้ยงให้อ้วนง่าย และผอมยากค่ะ โดยการเลี้ยงดูนั้นนะคะ เจ้าภูผาเงินก็กินอาหารปกติเลยค่ะ กินหญ้า ข้าวโพดหมัก และอาหารข้นบ้างนิดหน่อย มีเกลือแร่ด้วยนะคะ ได้ออกเดินเล่นแปลงหญ้าทุกๆวัน มีเพื่อนอยู่ข้างๆคอก ทำให้ภูผาเงินมีสุขภาพจิตที่ดี ร่าเริง และแข็งแรง ไม่ได้มียาบำรุงอะไรพิเศษเลยค่ะ โดยเนื้อหนังความสมบูรณ์เป็นแบบนั้นมาตั้งแต่เด็กเลยค่ะ จุดเด่นอีกอย่างที่ถือว่าเป็นคุณสมบัติของพ่อพันธุ์ที่ดี นั่นก็คือกระทู้ขาที่ตรงและแข็งแรงค่ะ โดยภูผาเงินเป็นวัวที่รีดน้ำเชื้อได้ง่ายมาก ด้วยกระทู้ขาที่แข็งแรง รับน้ำหนักและทรงตัวได้ดี เวลารีดน้ำเชื้อใช้เวลาไม่นานเลยค่ะ และที่ขาดไม่ได้ในเรื่องของเอกลักษณ์ความงามของวัวฮินดูบราซิลนั้นก็คือ หัวและใบหูค่ะ ภูผาเงินเป็นวัวที่มีกระบาลสวย หวาน กรอบปากเล็ก โคนเขาใหญ่ ทางเขาสวย ตาหวาน ขอบตาดำ ดูมีเสน่ห์ คล้ายๆกับเจ้าซัน และฟอนคอนเลยค่ะ พูดเร็ว <laughs> ชมวัวตัวเองหน่อยนะคะ ส่วนในเรื่องของใบหู ภูผาเงินเป็นวัวที่มีหูไม่ได้ยาวเวอร์วังมาก และลักษณะโดยรวมทรงสวยงาม กลมกล่อม ดูลงตัวกับใบหน้าและตะหนอกที่ตั้งตรง ไม่ล้ม โดยรวมๆแล้วนะคะ ภูผาเงินเป็นวัวที่ดูแล้วเต็มตา สบายตา ลงตัวมากๆอีกตัวหนึ่งเลยค่ะ ขณะนี้ภูผาเงินมีน้ำเชื้อให้บริการแล้วนะคะ ถือว่าถูกใจชาววัวในระดับหนึ่งเลยค่ะ โดยเฉพาะเพื่อนบ้าน ชอบและหลงไหลในตัวภูผาเงินเป็นพิเศษ โดยใช้ชื่อว่า Mr.Dumbo ศูนย์ศูนย์เก้า ค่ะ ถือเป็นอีกหนึ่งทางเลือกในการพัฒนาวัวในบ้านเราและเพื่อนบ้าน เติมหูกันมาจนพอแล้ว เชิญมาเติมเนื้อหนังจากบักจ่อยนะคะ